ก็น่ายิงไงวะ
อันนี้คืองานเหรอ
โอ้กูได้เป็นผู้ดูแลสัตว์เย็ด
ทำไมอ่ะ
และ
เฮ้ยกูเป็นตัวอะไรอะอย่างใหญ่เลยอะเหี้ยแล้วกูต้องทำไงอะ
เป็นช้างเปล่าพี่ อย่า
อาจ
ไว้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 ให้กูรอดได้ไหมอ่ะ
ลืม
ให้เธอแป๊บนึงนะ
มึงเป็นใครทำไมกูต้องให้
โอ้นี่เนียนนายมานี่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 
มึง รอดด้วย
ว่าเธอน่ารัก
เขาเข้า Roblox อยู่เธอ
ไหนไหนไหนขึ้นมาค่อยๆปีนทีละขั้น
พอ
แบบ
ลองพบแล้วก็กลับไปลองลองได้แต่อย่าง
เล่นกับน้องมันอะ เล่น
เฮ้ย
นี้เธอยัง
เล่นเกมซ่อนแอบอยู่
มีคำไหนบ้างคำที่อยากจะลอง
เล่นเกมซ่อนแอบ
สอง อยาก
ไว้ไว้
แล้วมันไม่มีแล้วไม่ได้ลอง แต่ไม่เธอจะไม่ได้ลองแต่จะลอง
ไว้
แอบใน
โอ้จริงตลอดทุกคำ
ใน Roblox
ออกจากว่า
คือไฟ
มึงยิงกูเมื่อตอนว่าหนูยิงกูกู
เธอ ปากฉัน
จำได้อีสัตว์
ไอ้คน
เขาเข้าดูแบบ
ข้างคนนี้วะ
อยากนั้น
คนแค้นเนี่ย
พี่เชอร์เปิดไมค์ใน Roblox ได้ปะ
เปิดได้ดิ
เดี๋ยวคนยืนยันละ
กูไม่ได้ยืนยันนะแต่กูเปิดได้
อ๋อ Maybe kiss
แป๊บนึงนะเธอเขา
one time
เข้าดิ อ่า
อะไรไม่หายแค่ลืม
เฮ้ยชิบหายละไอ้เหี้ย
แค่จูบฉัน baby it's the journey that เธอ Just I should be on it like oh me kiss me do it now kiss me kiss me now
เอาไว้กูรอดได้มาไว้ ไอ้ไว้
มึงเป็นใครทำไมกูต้องปล่อยให้มึงรอดี
อ กูตาย
เฮ้ย
กูชนะต้องหาไม่เจอหรอกไว้ โอ้ยนิ่ง
เรามีเก้าพันสองร้อยขาดอีกแปดร้อย
ไป คิดไว้
อืมเดี๋ยวเราลองซื้อก่อนถ้ามัน
เอ้ยเอาของ ปล่อยพอดี ไป
มันได้ก็ได้
ในคำที่
อืมก็จะ
ได้
เพื่อนอีกคนก็จะดีมากถ้าสมมติตัวนั้นเป็นตัวเล็ก
โอ้ยเขาเข้าออกออกเนาะน่ะ
อืม
ขอโทษได้ไหมใบบัวฮะ
อันนี้คืออะไรฝีมือตกเหรอ
ไว้ให้ให้กูพูดมันอยู่ไหนไว้อยู่ข้างบนชิงช้าเอาไว้ตัวหนึ่งอะ
ไม่หาย
ไว้ยิงให้โดนไว้ข้างบนชิงช้าไว้บนชิงช้า
โอ้ยเหี้ย
<laughs>
ไม่ทัน เอ้ยแต่กูเก่งขึ้นแล้วกูได้เหลือตัวเดียวอะเก่งขึ้นแต่เชอรินเนี่ยเชอรินเนี่ยยืนนิ่งทำไมอ่ะกูไม่เข้าใจอ่ะ
เขาดูให้ค่ะ อ๋อดูวันนี้ให้หนุ่มอยู่
โอ้ย ดูอะไรให้หนุ่ม
PowerPoint อ่ะ
โอ้ยเกมก็ต้องเล่นหนุ่มก็ต้องดูให้โอ้
ก็ต้องเข้าใจนะว่าไม่มีอ่ะ
โอ้ยเหี้ยพูดโคตรเหี้ย
พี่อยู่คนเดียว เออโทรเขาเลย
ฝีมือตกเหรอ
ไม่ได้หรอเดี๋ยวเขาเดี๋ยวพี่เข้าไปไว้พี่พี่ด่วน
เฮ้ยเฮียเดี๋ยวเป็นแรด
เฮ้ยนี่ไงเหมือนจะได้แล้ว หรือเปล่า
ทำไมเขาเดินไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยโอเค
ได้แล้วเหรอ
เอานี่ไงได้แล้วแล้วก็โปรแกรม
โอ้โห
WinZip
เล่นละ
โอ้ยเขานึกภาพไม่ออกเลยตอนนี้ Help me please
WinZip WinZip
คือทำไมเธอเธอต้องเอาเข้าไปในแคนว่าเธอจะใส่อะไรเพิ่มเหรอ
เป็นเป็ดที่แอบอยู่ในเป็ดอีกทีอะ
ไม่ไม่ใส่รูปเฉย แต่ว่าเหมือนเหมือนจะได้ละ
ใส่ลูก อ๋อ
<laughs> และจุก
เออเขาว่าได้นะเพราะว่าขนาดแคนว่าเขายังเคยเอา
พูดมาก
เชี่ยแล้วเราหาว่ะ
วิดีโออะไรใส่เลย
โอเคเรียบร้อยเอาทำในแกมมาได้เลย
โอเคเก่ง
ก็ใช้
โอ้ไม่ไหวนายเอ็ก
มาก อะไรนะ
ก็ใช้ เอ ไอ ทำ PowerPoint
ใช้ เอ ไอ ทำ PowerPoint เหรอ
เออ ดีดีว่ะ
อืมเหี้ย
ที่สมัยกูไม่เห็นมี เอ ไอ เลยว่ากูเพิ่งจบมาปีนึงเอง
เออนั่นนี่
เออ
เอ๊ะเดี๋ยวนี้เจอเอไอ
มันมีตั้งนานแล้วตัวเองไม่ใช้
เขา อ้าว
เอาก็ตอนนั้นมันยังไม่ดังอ่ะเธอเป็นไงไลฟ์โซทีเนี้ยโอ้โห
ไม่มันยังไม่เสถียรไงตอนนั้นน่ะ
เออน้องบอกมันยังไม่เสถียรไงตอนนั้นน่ะอืม
เออ เออมันยังแบบไม่ได้แบบ ขขนาดเนี้ย แบบมันยังไม่เออไอ้พูดตามหนูทำไม
เออมันยังไม่ได้แบบขนาดเนี้ย เอออย่างเงี้ย <chuckles> เขามันเสถียรไง
<chuckles>
แต่ว่ามันเป็นไรวะมึงยังรอดอีกเหรอ
กูรอดอยู่มึงไม่รอดเหรอ
กูรอด
จะมาเล่น Roblox กับเขาไหม
เล่นเลยครับ
โอ้
เออแล้วแต่เหอะ
ยนายเอ็ก
ตอนเขาทำงานอยู่เธอ
เดี๋ยว อันนี้คือ
พวกนี้นะ
อันนี้คือโปรเจกต์ที่เธอไปทำกับเพื่อนเหรอ
ไม่ใช่
อ๋ออันนี้งานวันนี้
ไม่
งานเดียวเหรอ
ถูกต้องไม่ใช่งานกลุ่ม
อ่ะ โอเค
เฮ้ยชิบหายละ
เออ
แต่กูทำคนเดียว
ไม่ไม่ได้ยินอ่ะก้อยพูดเหรอ
ดีว่ะ ก็ซ้อมก็
ไม่
ไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
ซ้อมนำเสนอ
อ้าว
คุณ
ไม่ตอบอ่ะก็อ่านให้ฟังอ่ะ
อย่าให้อย่าเห็นได้อย่าให้เห็นว่าเข้าเกมนะคุณพี่
แค่นั้นแหละ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ทุกเม็ด
ไปทำไม
ทุกเม็ด ทุกเม็ด เออ ตาย
เธอไม่เร็วไป นะอีกสักพักอยากจะรักอยากจะ
ไอโซไม่มาเล่นด้วยวะ
เล่นเกมส้มอยู่
ทำไมเกมส้มกูยังไม่เล่นเลยวันนี้
ตามที่มี ให้
เฮ้
จะเหลือจะสัก
ยิงได้อีกแล้ว
กูเก่งปะไว้กูเก่งปะ
สวัสดีค่ะคุณพี่
ให้คอยเธอได้จำไว้
เก่ง
ไว้กูเก่งปะไว้
แม้
ไม่เก่ง
มันจะนาน
<laughs>
ไป เออ
เที่ยวเวลา
สุดท้าย เราไป
ชีวิตนี้คนซ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กัน
ซ่อนไม่หา
หาหน่อยเถอะ
เล่นใกล้
อุ๊ย
<laughs> ไอ้ไว้
ไม่มีใครเจอกูแน่ไม่มีใครเจอกูแน่กูบอกเลยกูได้เป็นตัวเนี้ย
เอา เอา
ข้อมึงยาวยังไงไว้
ได้แล้วมันก็
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรกับคอกูล่ะ
จริง
เอ้ยเตะสัตว์
ดังดัง
เห็นกูปะเห็นกูปะน้องเห็นกูปะ
ดังดัง อืม
ไหนวะตัวเหี้ยอะไรมึง
พอแล้ว
มึงเป็นยีราฟใช่ปะกูอยู่ใต้ตีนมึงไหนเนี่ย
โอ้ยน้อเว้ยอิจฉาเว้ย
ช้าเลยกะ
ขอฟ้า
แม่เขานั่งชมกัน
มีเพียงนี้
อิจฉาคนมีแฟนเว้ย
อ๋อ
ไม่ความเหงา ให้ใจเราไป
มึงยอมตายเถอะไว้มึงไม่ได้ทางรอดหรอก
นะ
อ๋อ
อืมตายอื้อสุดท้ายกูเห็นละสิ้นหวังจัด
ช้าเหมือนกันนะ
เฮ้ยใครมันอะไรวะ
ไม่มีใครเจอกูแน่ไม่มีใครเจอกูแน่กูบอกเลย
อยาก
เสียงโคตรสิ้นหวังอะ
จะให้ดีกว่านี้ อยากจะร้องให้เธอได้
สับกูสับกูสับ
ว่าผมผมผมทำเสร็จแล้วนะโคตรเร็วอ่ะ
มี
อยากจะ
หาย
ไม่ใครอยู่ในบ่อน้ำ
เมื่อเช้ายัง
โอ้ยเหี้ยเป็นงูอีสัตว์
แป๊บนึงนะ
ไม่คืนนี้จะขอ
ใคร
มึงอะพี่
ไว้
สมาชิกในกลุ่ม
ถึง
ไม่เห็นกูด้วยเหรอ
<laughs> เฮ้ย เอ้าเฮ้ยไอ้เหี้ยบัก แม่งกูติดกระจกเลย
ถ้าเธอไม่เวลา
กระสุนใหญ่มันทำยังไงวะลูกอะ
กดคิวอะ
กูมีคิวให้กดไหม
ให้ฉันนั้นรู้สึก
เมื่อกดคิวตัวเองเลย
ให้เธอดีๆ
อ๋อกูกดแหละยิงออกไหม
ตามที่
ควาย
เธอหิวไหม
ไม่มันต้องใช้ปืนอะไรหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ครับ
ไม่มันจะมีปุ่มอยู่ด้านซ้ายอ่ะเห็นไหมมึงต้องเอา
เธอเขาง่วงด้วย
ทำไมอ่ะ
เป็นคนนี้ก่อน
ไม่รู้เขาเป็นไร
เธอกินข้าวไม่ตรงเวลาหรือเปล่า
รู้ว่า
น่าจะใช่
มันเท่าไร
อ๋อกินได้ตรงเวลาเลยซื้อข้าวมาไม่ยอมกินไง
อารมณ์ รอไป
เขาลงไปเอา
ทางโน้น
สองของ
โอเค
ใส่เสื้อไปได้ปะ
มันไม่ได้อยู่ที่ปืน
ฮัลโหลกล้วยทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวคนเขาจะตกใจเธอใส่เถอะ
เมื่อกี้หูดับเหรอ ฮะอ๋อคือมันยังไม่จบอีกเหรอ
ได้เหรอ
อืม
อ๋ออ๋อเออไม่สองนี่ว่ะ
<laughs>
กูตายเสียเยอะ
ว้ายกูได้มงกุฎทองอ่ะว้าย
<laughs>
เชี่ย
ไปไหน
เขาอยากเอาอันนี้ออกว่ะเธอ
ก็
เอาอะไร
ขับเองสิ
เดี๋ยวเขาส่งไปให้
ได้
ดูใน
ส่งไหนไหนไอจีเหรอ
ในดิสในดิส จะเปิดได้จริงๆ เขาอยากเอาไอ้
ฉัน
มันเป็นโลโก้แกมมาออกอ่ะ เธอเอาออกให้ได้ปะ
ไอ้เหี้ยใครได้เป็นจิงโจ้
เอาไงวะดูก่อน
เดี๋ยวนี้มันเปิดไม่ได้วะไอ้เหี้ยโอ้เปิดได้ไหมเธอเปิดได้ไหม
ก็นะเปิดได้เปิดได้ ก็กูเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ยมันจะเอาออกได้เหรอเธอ
เปิดได้ใช่ปะ เออนั่นแหละมันเอาออกได้นะเว้ยแต่เอามันต้องทำในพอยต์อ่ะ
พี่ตัวเดียวกับกูเลยพี่
ตอนนึงนะใช้ PowerPoint สามหกห้าดีกว่า
เขาไม่รู้เรื่องเลยเธอ
ไหนวะ
เรียน
ถามว่าอะไรนะ
เรียนคอมมาถาม คนเรียนอังกฤษ
ตอนที่ชุดแฟมเข้าครับ แต่สักวัน ฉันจะ ได้ มีแต่เสียใจ สักวันฉัน
แต่ว่าเมื่อกี้มึงเป็นตัวอะไรวะยีราฟเหรอ
ไม่ใช่
แล้วมึง ไม่ตัวอีเป็นตัวอะไร
แต่ฉัน สักวันฉัน
ดูเหรอ เป็นตัวเดียวกับพี่อ่ะ
ลิงอะนะ
ลิงอะไรอ่ะ
งู
ไป
ตาพี่ดานะ
ไม่ มันไม่ใช่ลิงนี่ตัวที่เราเป็นอยู่อ่ะ
มันคือตัวอะไรอ่ะ
จุก
ไม่รู้อ่ะ
มันคือตัวอะไรกูไม่รู้อ่ะ
เออไม่เห็นข้าง
กูดูค่ะ
เดินไม่เห็นข้างล่างเหรอล่างรถอะ
เออ
ไม่เป็นตัวอะไรวะ เออตายใส่ไว้
โอ้ย
ติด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 
ชิชิชิ
กูเป็นตัวมา
ชิชิ
มาท่ามาท่าท่า
ทุกคนที่ใจ
เฮ้ย แม่งกลางอากาศเลยเหี้ยกูตาย
เอาอย่างเธอรู้ไหม แต่สักวัน ฉันจะมองดวงดาว
โอ้
ไม่รอด
เจ็บไปนิดเดียว
สักวันฉันจะ
ไม่รอด เฮ้ยเราตังครบหนึ่งหมื่นแล้ว เราซื้อเลยดีไหมนะ
เราเราซื้อไปแล้วอะ
อ้าวเราก็ซื้อไปแล้ว
โอ๊ยตกลงเธอทำไง
เธอเล่นหนึ่งตอนไหนอะเนี่ย
น่าจะ
หายไป
เรื่อยๆนะ
แต่เราจะไปแล้วนะมันพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า
อ๋อ
แล้วเธอลองอ่านเนื้อหาดูยังเผื่อมันแบบว่ามีอะไรที่แบบ
อะไรนะ
โอ้ย
มันโปะ
โอเค
โอเคโอเค อีกสักตานึงแล้วกันค่อยไป ไปเล่นกันใหม่วันหลัง
อือฮึ
แต่ต้องลองอ่านดูก่อนนะ
เออสาวจะไปแล้วดีสาวจะไปแล้วดี
มันที่ดีที่สุด
อุ้ยเอลูก้าเศร้าเลยดิสาวจะ
อืมจูบบ่อยขนาดนั้น
โอ้ยดีได้มงกุฎทองด้วยเหรอ
ไปแล้ว
เธอได้เป็นอะไรอ่ะไม่ใช่
เศร้าเลยดิลูก้าเศร้าเลยดิ
เธอได้เป็นอะไรอ่ะ
เล่นเป็นไอตัว
เป็นไอตัวเล็ก
เล็กอ่ะอ่ะ
อะไรเพื่อน
เศร้าเลยดิเศร้าเลยดิเศร้าเลยดิ
ที่มันเหมือนลิงอ่ะ
ที่มันเหมือนลิงอ่ะ
เจ้าอะไร
อ๋อ
สาวไป
เห็นอ่ะอ่ะสาวไปเราหน่ะไป
น่าจะลิง
พรุ่งนี้ตื่นตีตีสี่ครึ่ง
อ่ะ
จ๋า
เนี่ย
เฮ้ยทำไมไปไหนอะ
ว่าไง
เข้างานเลย
ฮะ
เข้าก่อนหกโมง
เข้างานได้สี่ครึ่งเลยเหรอ
เข้าก่อนหกโมง
อ่ะคือ
โอ้ยกินน้ำก่อน
ไม่ไม่ได้ทำอะไรอะ
โอ้โหเหี้ยกูเป็น
อย่างใหญ่อ่ะ
เหี้ยกูตายแน่เลย เหี้ยกูเป็น กูเป็นยีราฟ
ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะ
หมอบพี่หมอบหมอบหมอบ
หมอบ
มันคงไม่เห็นเรา
โหลหมอบยังไง
มันคงไม่เห็นเรา
หมอบยังไงให้มันไม่เห็นวะเหี้ย
ใจอยู่ตรงนั้นเป็นไงบ้าง ชุดอะไรอ่ะ เพิ่งไปเปลี่ยนมา
ไป
ตุย
โอ้โหก็ไม่เห็นวันนี้
ไม่ได้เจอได้แต่เพ้อคิดถึงนานเธอ
เออ
วันเวลาจะผ่านไปเมื่อนานเท่าไรยังแค่เธอ
อะไรนะ
เดียวแต่ไม่ว่าใครจะเข้า ฉัน ไม่เคยจะสนใจ
โอ้ย
ฉัน
เหนื่อย
ฉันเธอเวลากันมัน
อืมอืม
แม้เธอจะไป
เอ้ยยังได้แหลกไอ้สัส
กัน
เอา
ฉัน
ลาดแล้วเนี่ย
สักอย่าง ได้
ใครเป็นช้างวะ ไอ้ว่ามึงเป็นช้างเหรอ
รอยเหี้ยอะไรล่ะ
<laughs> แม่ง ลาก่อนไว้ไว้
พูด
แต่เธอจะ
มาติดตรงกู
ทุกแห่ง มองขึ้นไปบนฟ้า ว่ามี
เดี๋ยวดิ
ดาว
พี่ใครมีพวกไฟบ้างนี่
อะไรคือมี
โอ้ยไม่ผมจะเอาอันนี้ออกเฉย
เออเออเออ อะไรคือมีกี่คนนะกล้วย อยู่ สองคน อยู่ อยู่คนเดียว
เหนื่อย
ได้เลยค่ะ ไม่เป็นไร
แป๊บนะ
เฮ้ย
วงแตก วงแตกพี่แยกย้ายน้อง
มีปูน โอ้แล้วไม่บอกสักคำ มีอย่างละสิบอ่ะ เออแล้วมีตังค์ให้ไหมล่ะ ทำอะไรอยู่ครับการกล้วย
กูไม่เก่ง
เฮ้ยตอนนี้รอด
ยืนดูสตอรี่เหรอ
มาชนะละ
ทำอะไรอยู่ครับนายเอ็กคือคือเห็นอยู่แต่ว่าทำอะไรอยู่คือต้อง
ถือว่าเกมสุดท้ายที่ดี
อืมจบด้วยดี
ถามใช่ไหม
อืมเราไว้ละเจอกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายฝันดีฝันดีเจอกัน
ไม่ไม่จบจบสายไฟอยู่
ฝันดีฝันดี
ซื้อสัตว์ดีกว่า
ว่าเธอจะ